สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทุกท่านที่เข้าร่วมรับชมในขณะนี้นะคะคุณผู้ชม วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แจ้งข่าวสารดีๆอีกแล้วค่ะ กระทรวงการคลังจะมีการโอนเงินในโครงการเราชนะงวดวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน เจ็ดพัน บาทเลยนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังสามารถใช้เงินได้เลย ส่วนใครจะได้รับเป็นกลุ่มไหนมีเงื่อนไขหลักเกณฑ์อย่างไรในการรับเงิน เจ็ดพัน บาทในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนที่ท่านจะเสียสิทธิ์เราไปติดตามข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ
แจ้งข่าวการโอนเงินในโครงการเราชนะนะคะคุณผู้ชมสำหรับการโอนเงินจากทางกระทรวงการคลัง ซึ่งจะมีการโอนรวดเดียวเข้าแอปเป๋าตังให้กับกลุ่มนี้นะคะสำหรับกลุ่มที่ทบทวนสิทธิ์ได้ทันทีวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน เจ็ดพัน บาท ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรมาฟังกันค่ะกรณีของผู้ที่ยื่นทบทวนสิทธิ์ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะถึงวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ค่ะ และก็ผู้ที่ยื่นทบทวนสิทธิ์กรณีทบทวนเงินได้พึงประเมิน ปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกิน สามแสน บาทนะคะ แล้วก็ยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทางเครือข่ายยื่นแบบแสดงรายการผ่านทางอินเทอร์เน็ตของกรมสรรพากรเพื่อประกอบการตรวจสอบตอนนี้นะคะ ในส่วนของการตรวจสอบจะมีการตรวจสอบจากทางกระทรวงการคลัง และก็ในระหว่างวันที่ แปด กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ซึ่งในส่วนของกลุ่มนี้ที่มาทบทวนสิทธิ์แล้วก็ยื่นแบบทบทวนสิทธิ์ไปเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นท่านจะทราบผลในการทบทวนสิทธิ์ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม คือท่านสามารถเข้าไปเช็คสถานะว่าท่านผ่านการคัดกรองและได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะหรือไม่ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ซึ่งถ้าหากท่านผ่านการคัดกรองในการทบทวนสิทธิ์ในครั้งนี้การโอนเงินจากกระทรวงการคลังจะโอนเข้าแอปเป่าตังให้ท่านทันที ซึ่งท่านจะได้รับเงินในโครงการเราชนะงวดแรก เจ็ดพัน บาทเลยนะคะ ในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน เจ็ดพัน บาทเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่อยู่ในส่วนของการทบทวนสิทธิ์ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ถึงวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม แล้วก็ยื่นทบทวนสิทธิ์กรณี เงินได้พึงประเมินปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เกิน สามแสน แล้วก็ยื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาปี หกสาม ทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ตของกรมสรรพากร ตรวจสอบสถานะของท่านว่าผ่านการคัดกรอง สิบเก้า มีนาคม ถ้าหากท่านผ่านนะคะคุณผู้ชมจะได้รับเงินในโครงการเราชนะงวดแรก เจ็ดพัน บาท ในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ก็เลยนำข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากคุณผู้ชมค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันในคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ